بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาฮิดายะห์ตอฟิกใจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าจงมีแด่พี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺและวันสิ้นโลกที่รักและเคารพทุกท่าน อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ ชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า ที่พระองค์ได้ให้เรานั้นมีชีวิตอยู่เราได้เกิดมาในสถานภาพที่เราเป็นลูกเป็นบุตรของพ่อแม่ วันนี้ท่านพี่น้องตัวผมและพี่น้องบางท่านที่นั่งฟังรายการอยู่หรือชมรายการอยู่ ท่านได้กลายจากลูกนั้นมาเป็นพ่อแม่ สิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้ให้มาเนี่ย เปรียบเสมือนกับเหรียญสองด้าน วันนี้เราเป็นลูก เราเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่หรือเปล่า วันนี้เราเป็นพ่อแม่ท่านพี่น้องเราทำอย่างไรให้เกิดสิ่งที่ดีงามกับลูกหรือยัง เราได้ปฏิบัติหน้าที่กับการเป็นพ่อแม่ในการที่จะอบรมเลี้ยงดูลูกหลานของเรานั้นกันหรือยัง ท่านพี่น้องครับ เราไปดูคนที่ เขา เลี้ยงนกกรงหัวจุก ถามว่าเขาเอาใจใส่กันขนาดไหน เขาทั้งอะไรครับ ขับมอเตอร์ไซค์ มือหนึ่ง แล้วเขาก็สามารถที่จะเอานกของเขานั้นซ้อนท้ายและอีกมือหนึ่งก็สามารถที่จะถืออีกกรงหนึ่ง แล้วเสร็จแล้วเขาก็นั่งทานชาเขาไปแขวนแล้วเขาก็นั่งคุยกันแล้วเขาก็นั่งฟังเสียง มันเป็นสิ่งที่เขารักเป็นสิ่งที่เขามีความสุข แต่ถ้าเราใช้เวลาตรงนั้นเนี่ยกับคนที่ไม่ได้มีนกกรงหัวจุกนะ แล้วเราลองเอาเวลาที่อยู่กับกรงนกหัวจุกเนี่ย แล้วเรามาอยู่กับลูกของเราเนี่ยท่านพี่น้องให้เวลามันพอๆกันนะ ถามว่าเรารักนกเขาเรียกนกหัวจุกหรือบรอดอะไรเนี่ยท่านพี่น้องครับถามว่าเรารักเขาไหม ถ้าเราบอกรักเราให้เวลากับเขาวันกี่ชั่วโมง ท่านพี่น้องผมเคยได้มาตัวหรือสองตัวที่เขาให้ผมเนี่ย ผมเลี้ยงอยู่สองวันท่านพี่น้องผมต้องไปฝากคนอื่นแล้วก็ให้เขาไปเลย ถามว่าทำไมต้องให้ล่ะต้องเปลี่ยนน้ำต้องให้ข้าวต้องสารพัดอย่างเนี่ยมันต่างจากถ้าชีวิตผมนะผมเลี้ยงแพะผมบอกเลี้ยงแพะง่ายกว่านกกรงหัวจุกเยอะ ไม่ได้เลี้ยงแบบมากง่ายนะท่านพี่น้องเนี่ยถึงเวลาก็ให้อาหารแต่ดูแลมันอ่ะ แต่ถามว่านกกรงหัวจุกเราได้อะไรจากมัน ฟังเสียงมันเพลิน แต่ท่านพี่น้องอยู่ในสวนท่านพี่น้องอยู่ในในในสวนที่ปลูกต้นไม้อยู่แล้วเนี่ยถามว่ามันมีมันมีเสียงนกร้องมีเสียงสัตว์ไหมมันมีอยู่แล้ว ดังนั้นเมื่อเราจะเห็นว่าเราได้ให้เวลากับสัตว์ ที่ไม่ใช่ ลูกหลานของเราแต่เป็นสิ่งที่เราสืบหาค้นหาแล้วก็ไปซื้อหามาเนี่ย เราบอกว่าเรามีความสุข แต่ถ้าถามว่า ลูกของเราวันนี้นะท่านพี่น้องครับเราเป็นผู้ที่เป็นอัสบาบเป็นสาเหตุที่ทำให้เขานั้นเกิดมา ก็คือเราเป็นพ่อ และก็ผู้หญิงเป็นแม่นะท่านพี่น้องครับ เมื่อเด็กได้เกิดมาแล้วเนี่ยเราเป็นพ่อแม่เนี่ยถามว่าตัรบียะห์กับการอบรมกับการเลี้ยงดูนะท่านพี่น้องครับเราให้กับเขาอย่างไร ไม่ใช่เช้ามาก็คือจะตื่นมาก็ตื่นจะตื่นวันไหนก็ตื่นเช้ามาแบมือขอตังค์เราก็ให้บางทีบอกเอาไปหากินข้างนอกไปซื้อเอา ปากซอยนะกลางซอยร้านข้างบ้านวิ่งไปซื้อโจ๊กไปกินข้าวยำไปกินข้าวซอยกันเอาเอง แล้วเวลาออกไปแล้วก็หายไปเลยเย็นกลับมาก็กลับนู่นทุ่มสองทุ่มท่านพี่น้อง เราเลี้ยงลูกนะถ้าผมจะเปรียบนะท่านพี่น้องนะคนเลี้ยงนกกรงหัวจุกนะท่านพี่น้องเขาเอาใจใส่ดูดีกว่าคนที่เลี้ยงลูกบางคนด้วยซ้ำไป คือเวลาเราเห็นเราไม่ได้ว่าเขานะท่านพี่น้องนะผมเห็นคนเลี้ยงกรงนกหัวจุกผมนึกว่าเขายังรักนกของเขาขนาดนั้น แล้วเรามีลูกที่อัลลอฮ์ให้มาเนี่ยวันนี้เรารักลูกของเราเราพูดได้ท่านพี่น้องครับเราบอกเรารักลูก แต่ถามว่าเราเลี้ยงลูกได้เหมือนกับที่เขาเลี้ยงนกกรงหัวจุกไหม แต่ท่านอาจจะบอกว่ามันเปรียบกันไม่ได้ระหว่างนกกับคนเอาว่าเวลาเนี่ยท่านพี่น้องที่เขาอยู่กับนกกรงหัวจุกเนี่ยเขาออกไปตั้งแต่เช้า สิบโมงสิบเอ็ดโมงเพิ่งจะเข้าถามว่าท่านอยู่กับลูกของท่านกี่วันกี่ชั่วโมง วันนี้ท่านพี่น้องครับ ถามว่าเรามีวิธีหรือมีขั้นตอนกับการเลี้ยงลูกของเราอย่างไร ระวางตารางเวลากับการเลี้ยงลูกของเราอย่างไรกันบ้างหรือเปล่า ละหมาดห้าเวลานะไม่ต้องคุยกันแล้วนะสำหรับคนที่ดูรายการทีวีมุสลิมเนี่ยไม่ต้องบอกแล้วว่าถึงเวลาละหมาดต้องไปนั่งเรียกลูกตะโกนเรียกลูกเนี่ย มันถึงเวลาแล้วที่บอกพ่อแม่ลูกท่านพี่น้องครับถ้าไปละหมาดมัสยิดได้ละหมาดถ้าละหมาดมุศอลลาได้ละหมาดถ้าละหมาดจะมารวมกันได้ก็ละหมาด แต่เราตั้งเวลาของการที่จะเลี้ยงดูลูกของเราหรือยังว่าวันนี้ลูกของเราจะต้องอ่านกุรอานวันละกี่หน้ากี่ละบรรทัด วันนี้ลูกของเราจะต้องท่องกุรอานได้กี่บรรทัดกี่อายะห์กี่สุเราะห์ วันนี้ตัวเราท่านพี่น้องจากท่องกุรอานอยู่เราจะท่องได้กี่อายะห์กี่วรรคกี่สุเราะห์ นั่นคือตัรบียะห์กับการเลี้ยงดูกับการอบรมลูกหลานของเรา วันนี้ท่านพี่น้องเราเห็นลูกหลานของเรา มีเวลาอยู่กับเรามากน้อยเพียงใด แล้วเพื่อนของลูกเรานะท่านพี่น้องครับเขาคือใคร เราเคย ระวังเราเคยดูแลเราเคยตรวจสอบไหมว่าลูกของเราตอนนี้เพื่อนเป็นอย่างไร มีคำพูดหนึ่งท่านพี่น้องจากผู้ปกครองของเด็กนักเรียนเนี่ย เราบอกว่าลูกเทอมนี้เนี่ย เกรดไม่ค่อยดีนะ เห็นใบคะแนนยัง นั่งแล้วก็ตกใจไม่กล้าพูดต่อเลยผู้ปกครองพูดโดยกับคำพูดที่แบบไม่มองหน้าลูกนะแต่มองหน้าเราว่าไม่อยากจะดู รู้ ว่ามันจะเป็นอย่างไร คือคือเหมือนคล้ายๆว่าผู้ปกครองเขาก็มีความรู้สึกว่า ลูกเขาเนี่ยเขารู้ว่าลูกเขานิสัยอย่างไรแล้วเป็นอย่างไรแล้วเขาก็พูดต่อว่า เพื่อนมันเป็นอย่างไรมันก็เป็นอย่างนั้นแหละก็ถูกแบบที่ท่านนบีพูดว่าถ้าอยากจะรู้ว่าลูกเราเป็นอย่างไรดูเพื่อนของลูกเราเป็นอย่างไร คำพูดของผู้ปกครองคนเนี้ยเขาพูดได้ตรงทุกอย่างแหละไม่อยากจะดูเพราะลูกเขาอะไรครับมีเพื่อนที่เหมือนเขา ไม่สนใจเรื่องเรียนไม่ได้ดูหนังสือแต่ถามว่าเด็กนะท่านพี่น้องครับผมผมคนหนึ่งอาจจะบอกว่าผมเป็นคนหัวโบราณ คนรุ่นใหม่อาจจะบอกว่าลูกอยากเรียนอะไรให้เขาเรียนอยากจะเรียนช่างให้เขาเรียนอยากจะเรียนครุศาสตร์อยากเรียนรัฐศาสตร์อยากจะเรียนอะไรก็ตามให้เขาเรียน แต่ผมบอกไม่ ลูกผมผมบอกว่าผมคงไม่ให้เขาเลือกทางเดินเองถามว่าทำไมไม่ให้เลือกทางเดินเองเราต้องบอกเขาว่าถ้าลูกจะเรียนอันนี้จะไปไหน ถ้าลูกเรียนอันนี้แล้วจะทำอะไร แล้วลูกอยู่ดุนยาลูกจะอยู่ถาวรไหมแล้วถ้าลูกจะไปอาคิเราะห์ลูกจะเรียนอะไรเพื่อเตรียมเป็นเสบียง ท่านพี่น้องมันต้องคุยกันนะ ไม่ใช่บอกลูกอยากเรียนอะไรก็ไปอยากจะไปเรียนที่ไหนก็ไปอยากจะเลือกมหาลัยไหนก็ไป ถูกและเวลาสอบแข่งกันได้ได้มหาลัยดีๆท่านพี่น้องครับก่อนอัลฮัมดุลิลละห์ แต่เวลาลูกเราสอบอะไรไม่ได้กับเขาแล้วเราก็บอกไปลูกจะไปเรียนที่ไหนก็คือขอให้ได้เรียน แล้วจะไปอยู่อย่างไรจะไปเช่าหออยู่อย่างไรไม่เคยไปดูอ่ะเบิกตังมาก็โอนตังให้กันไปท่านพี่น้องเนี่ย มันถึงบอกว่าเรานั้นต้องเป็นคนที่ติดตามและเฝ้าระวังกับการใช้ชีวิตอยู่ของลูกเรานะท่านพี่น้องนะ อย่าบอกว่าปล่อยเขาไปเขาโตแล้วเรื่องของเขาเขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขามันไม่ใช่ อันนี้คือคือการที่เราจะ ตัรบียะห์อบรมและดูแลเขา เราต้องบอกเขาว่าเราต้องละหมาดถ้าจะเรียนสามัญถ้าจะเรียนต่อมหาวิทยาลัยจะเรียนอย่างไรจะไปอย่างไรอนาคตลูกจะทำอะไร อินชาอัลลอฮ์ท่านพี่น้องคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ให้การชี้นำเนี่ย แล้วก็ท่านก็ยกมือขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าให้กับลูกท่านและให้ลูกของท่านเห็นทางว่า เรียนแล้วไม่ต้องไปมุ่งว่าจะต้องจบแล้วได้เงินเดือนเท่านั้นจะต้องไปทำงานที่นั่นลูกเอ้ยเรียนหนังสือให้มีความรู้ไม่โดนคนอื่นหลอก ลูกเอ้ยเรียนหนังสือก็อย่าทิ้งอัลลอฮ์อย่าทิ้งนบี ต้องปฏิบัติควบคู่กันไปแต่สุดท้ายถ้าลูกเป็นคนดีของอัลลอฮ์เป็นคนดีของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นคนดีของพ่อแม่นะท่านพี่น้อง อัลลอฮ์จะหาทางออกและอัลลอฮ์จะตอบแทนสิ่งที่ดีงามให้ กี่คนแล้วท่านพี่น้องที่เรียนจบดีๆแล้วได้งานแล้วสุดท้ายเห็นไหมล่ะไม่ว่าจะเป็นยุค ไอ เอ็ม เอฟ ไม่ว่าจะเป็นสึนามิไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆนานาเนี่ย ถ้ามันไปเข้าสู่ระบบการโกงกินนะท่านพี่น้องคอร์รัปชันเนี่ย ถึงแม้ว่าท่านจะได้เงินเดือนมากแต่สุดท้ายเนี่ยเวลามันเกิดปัญหาเนี่ยมันก็เกิด แต่คนที่อยู่กับศาสนาคนที่อยู่กับอัลลอฮ์ท่านพี่น้อง ท่านอาจจะบอกครูสอนอัลกุรอานคนที่อะไรครับสอนอัลกุรอานสอนศาสนาเนี่ยเงินเดือนไม่เยอะแต่ถามว่าเขาอยู่ได้อย่างไรเพราะเขามีคำว่าซอบัตนะท่านพี่น้องนะไม่ใช่เขาไม่อยากรวยหรอก ซอบัตนะท่านพี่น้องแล้วก็ก่อนยอมแล้วก็น้อมในการที่จะปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮ์และรอซูลใช้ นั่นคือแนวทางของเขาต่างหาก แล้ววันนี้ท่านพี่น้องเรามาดูที่ว่าลูกหลานเราเนี่ยเวลาว่างเนี่ย เราได้ให้เวลากับเขาอย่างไร ปล่อยให้เขาอยู่เหมือนคนอะไรครับไร้สิ้น ซึ่งแนวทางกับการที่จะมีการปฏิบัติ หรือเราให้เวลาของเขาไปกับการที่จะอะไรครับไปอยู่กับเพื่อนๆออกไปแต่เช้า แล้วเย็นก็กลับหรือบางทีอะไรครับบางคนเช้ายังอยู่บ้านเลยนะ ดีนะลูกบางคนนะท่านพี่น้องตื่นมาใกล้ๆวันละละหมาดซูรีแหละ แล้วก็ออกแต่งตัวยาวไปเลยนะท่านพี่น้องนะไปนั่งอยู่ประมาณกลางซอยตามซอยอะไรกันต่างๆนานานะไปอยู่กันชายเลบ้างไปอยู่กันในกระต๊อบบ้างแล้วก็นั่งคุยกันสูบบารากูบ้าง ดื่มในสิ่งที่เป็นของมึนเมาบ้างวันเรียนสุบินแล้ว แล้วเสร็จแล้วก็ได้กลับบ้านนู่นเลยใกล้ๆสุโบ พ่อแม่ก็บอกก็แล้วแต่เขา ลูกเราเตือนไม่ได้ลูกเราบอกไม่ได้ ท่านจะเลี้ยงลูกไว้เป็นแม่เป็นพ่อกันเลยท่านพี่น้องครับ ลูกเรานะมันคืออามานะมันคือสิ่งที่เรารับผิดชอบ วันนี้ถ้าท่านไม่เตือนลูกท่านไม่บอกลูก แล้วเวลาโตไปลูกก็เขาไปได้คำพูดคำชี้แนะ จากครูบาอาจารย์หรือเขาไปเข้าค่ายแล้วเขาได้รับได้รับคำแนะนำจากครูบาอาจารย์นะแล้วเขาจะย้อนกลับมาคิดเลยว่าทำไมพ่อแม่ฉันไม่เคยสอนฉันเลย <coughs> ทำไมพ่อแม่ฉันไม่เคยบอกฉันเลย นี่คือประโยคที่น่ากลัวนะท่านพี่น้องนะ วันนี้เราต้องสอนเขาให้อ่านกุรอานเขาอาจจะโกรธเขาอาจจะไม่รักเราเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าคนอื่นไม่เห็นเป็นอย่างเราเลยคนอื่นไปเล่นได้ทำไมเราโดนพ่อแม่ดุจังเลยปล่อยเขา ท่านพี่น้องครับไม่ต้องไปสนใจ แต่เราเนี่ยจะทำอย่างไรให้ตัวเราเนี่ยท่านพี่น้องครับอยู่ในคันลองแล้วก็ลูกหลานเราอยู่ในคันลอง แต่สิ่งที่มันจะต้องไม่ไม่เคร่งไม่ข้างจนเกินไปก็คือวันนี้ท่านพี่น้องครับเรามีอะไรที่มีการฝึกฝนกับลูกๆของเราด้วยกับการเล่นบ้างหรือเปล่า ถ้าลูกของเราเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือท่านพี่น้องครับเราชอบอ่านหนังสือเคยเอาหนังสือที่มันเป็นเกมที่อะไรครับมีการทายมีการสนุกสนานคัดสรรหาหนังสือมาให้ลูกหลานเราอ่านกันหรือเปล่า หรือลูกหรือหรือลูกของเราชอบเวลาที่พักผ่อน วันนี้ลูกเราอยากจะไปว่ายน้ำวันนี้ลูกเราอยากจะเล่นฟุตบอลวันนี้ลูกเราอยากจะตีแบด เราหาสิ่งที่เป็นอุปกรณ์การเล่นให้ลูกหลานของเราได้ฝึกฝนกันบ้างหรือเปล่า นี่คือตัตบียะห์ที่บอกว่าไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องให้ลูกของเราอยู่กับการแต่งกายที่จะต้องบอกว่าละหมาดถึงเวลาละหมาดต้องนั่งอ่านหนังสือต้องอยู่กับกุรอานไม่ให้เล่นได้เลย ไอ้นั่นก็บาปไอ้นี่ก็บาปเล่นก็ไม่ได้ว่ายน้ำก็ไม่ได้เล่นบอลเล่นบอลก็ไม่ได้เล่นแบดก็ไม่ได้ ท่านพี่น้องเด็กเขาจะเครียดไปหรือเปล่าล่ะ นี่คือสิ่งที่บอกว่า คนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย ต้องต้องคิดและก็ทบทวนตัวเองนะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านพี่น้องอันนี้ผมไม่เห็นด้วยเลยก็คือว่าการลงโทษด้วยกับการตีเนี่ย ถามว่าทำไมถึงต้องบอกว่าผมไม่เห็นด้วย ถ้าตีด้วยกับการเตือนการสั่งสอนนะท่านพี่น้องนะ ท่านต้องจับเข้ามายืน แล้วก็บอกเขาว่า หนูทำผิดไหม แล้วก็ทำมากี่ครั้งแล้ว พ่อแม่บอกกี่ครั้งแล้ว วันนี้พ่อจะตีได้ไหมถ้าตีก็ถามเขาท่านพี่น้องคุยกันให้รู้เรื่องว่าทำไมถึงตี เอาจะเอากี่ทีตีที่มือการตีคือตีที่มือนะท่านพี่น้องนะมือหรือก้นหรือที่น่อง เสร็จแล้วก็ให้เขาเลือกเอาเขาจะตีจะเอาตรงไหนแล้วก็เป็นการเตือนเป็นการบอกเขา นี่คือถึงบอกว่าถ้าตีแบบนี้โอเคผมเห็นด้วย จะเป็นครูตีเด็กนักเรียนหรือแม้กระทั่งจะเป็นผู้ปกครองตีพ่อแม่ถ้าตีแล้วก็บอกเขาแล้วก็ถามเขาว่าเจ็บไหมถ้าเจ็บแล้วทีหลังจะทำไหมคุยกัน แต่ประเภทที่แบบจับมือมาแล้วท่านพี่น้องมัดเชือกแล้วก็ขึงก็เขือ หรือผูกไว้กับเสาอะแล้วเสร็จแล้วก็ตีอยู่นั่นแหละไม่พูดไม่จาแล้วก็พูดใช้คำพูดหยาบๆขอโทษนะท่านพี่น้องครับกูบอกมึงกี่ครั้งแล้วกูบอกมึงว่าอย่าไปกูบอกมึงอย่าไปสูบบุหรี่ มันได้อะไรอ่ะ ตีให้มันสนุก ตีมันให้หายโกรธเลย แล้วถามว่าลูกนะท่านพี่น้องเด็กนะท่านพี่น้องนิสัยของเขาแปลกอย่างหนึ่งก็คือ ที่เขาใช้คำว่ายิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ แล้วเด็กบางคนนะเขารักเพื่อนมากกว่ารักเรานะ เขาพูดถึงขนาดว่าไปเล่ากับเพื่อนเขาที่ผมได้ยินเพื่อนเขาพูดกันนะ เมื่อคืนกูโดนแม่กูตี แล้วเพื่อนถามว่าเจ็บไหม ตีไปไม่ใช่มันก็ตาย นี่คือคำพูดของเด็กที่บอกว่าอะไรครับพ่อแม่ประเภทที่แบบตีอย่างเดียวไม่เคยสอนไม่เคยบอกเนี่ย หรือบางคนใช้วิธีแบบลงโทษก็คืออะไรครับปิดประตูห้องน้ำ เรากำลังรักลูกเราท่านพี่น้องเพียงแต่ลูกหลานของเราทำผิดนิดเดียวเนี่ยท่านพี่น้องท่านปิดห้องน้ำแล้วก็ปิดไฟจับเด็กไปขังอยู่ในนั้นท่านลืมไปแล้วหรือว่าห้องน้ำนั้นเป็นที่อยู่ของใคร ห้องน้ำเป็นที่อยู่ของชัยฏอนมารร้ายแล้วเราก็ไปปิดประตูไล่ลูกหลานเราไปอยู่ในนั้น ถามว่าจิตของเขานะท่านพี่น้องสมาธิของเขาความหวาดกลัวของเขาจะเกิดขึ้นไหม ผู้ที่มีความยำเกรงผู้ที่มีตักวาท่านพี่น้องครับไม่ทำแบบนั้น ดังนั้นคือสิ่งที่บอกว่าวันนี้ท่านพี่น้องครับ ผมไม่ได้บอกว่าผมจะเลี้ยงลูกดีกว่าคนอื่นเพราะลูกของผมยังไม่โตคนที่เขาเลี้ยงลูกเลยดีท่านพี่น้องเราไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากเขาแล้วมาเติมเต็มในครอบครัวของเราขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าครอบครัวผมและครอบครัวท่านนั้นจงอยู่ในแนวทางของอัลเลาะห์และรอซูลในเถิดวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีวะศอฮบิวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน